Sis Kitchen by Lactasoy
สนับสนุนโดย Lactasoyเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
ถ้าพูดถึงเมนูสไตล์เกาหลีที่สาวๆรักสุขภาพไม่ควรพลาดนะคะ สาวๆก็ต้องนึกถึงเมนูนี้แน่นอนซัมแทกัง หรือว่าไก่ตุ๋นโสมเกาหลีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะยิปซีก็จะชวนสาวๆมาทำเมนูสุขภาพนะคะ แบบที่ชาวเกาหลีทำกันกินเองที่บ้านนะคะ กับเมนูนี้ไก่ตุ๋นสไตล์เกาหลีค่ะ ซุปไก่ตุ๋นในแบบ Sis Kitchen นะคะ ก็จะเน้นส่วนผสมที่สามารถที่จะหาได้ง่ายในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีนี่เลย หัวหอมใหญ่ค่ะ โชยุ ต้นหอมซอย น่องไก่นะคะ สต๊อกไก่ กระเทียม และนมถั่วเหลือง lactasoy นะคะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารทั้ง 5 หมู่ค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะใส่สต๊อกไก่ลงไปก่อนนะคะ ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือดค่ะ พอเดือดแล้วค่อยใส่น่องไก่ลงไปนะคะ น้ำซุปจะได้ไม่คาวค่ะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่เลย ตามด้วยกระเทียมค่ะ ปรุงรสด้วยโชยุค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ตุ๋นไก่นะคะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ จนเนื้อไก่นะคะ โอ้โห อ่อนนุ่มมากๆนะคะ ผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้ว เราก็จะใส่นมถั่วเหลือง lactasoy ลงไปได้เลยค่ะ เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามได้เลยค่ะ แล้วโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ซุปไก่ตุ๋นสไตล์เกาหลี สาวๆ คนไหนอยากจะมีสุขภาพดีนะคะ เข้าไปจดสูตรมาทำตามกันได้เลยที่ Facebook ของ Lactasoy คลับค่ะ